มามามา
อีกรอบปะ
ตีลังกา
เฮ้ยบ้าดิ
มึงช่วยมึงเลยเฮ้ย ไปแล้วไงมึงเนี่ยน้องน้องแปะเลยอ่ะ เอาเลยมึงจับเอาจับเลยจับจับเลย โอ้โห นิดเดียว ก้อนอย่างวะนะ
ก่อนจริง
ก้อนขี้ ถามไปแล้ว
ขำไปสัตว์
เอาทำไมไม่ได้ขำหัวเราะแม่ให้เรียกมา แม่ให้เรียกมา แม่เรียกให้
เรียกทำไม
แม่เรียกไป
ไปทำไม
เล่นนานแล้ว
ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ไม่ไป
เอาตรงมาไป
เออ
แล้วแต่เด้อแม่จะตีเด้อระวังเด้อ แม่บอกว่าถ้าไม่มาอย่าโดนตี
สองคนนั้นมาเบิ่งช้างเดะล่ะ
ตามแบบตามเปี้ยเลยอ่ะ
มองช้างบ่เห็น มองอึกบ่เห็น
โอ้ย ยู
กูดูดไปไม่ไปเที่ยวแล้ววะ น้องแม่ไม่
ปรับไป
ไม่ตามมา
มาดิรอที่อะไรสัตว์
ไอ้ปันเอารองเท้าไอ้มาให้เนี่ย ปัน
มามาส่วนไหม รอดู ตามเลย
ว้าเจ็บ บอกที่บอกอ่ะ
ไปเอาเลยมึงอ่ะไป
ไปเอาแม่
โอ้เดี๋ยว
ไปเอา
ไหนใช่ไหม
เออ รอเฮียอะไรอ่ะ
โดนไปเพิ่ม ครึ่งครึ่งครึ่ง
ไปแม่พ่อพ่อแม่
อืมบ่ไปไกลหรอก
เออไปเถอะ
ไปไกลก็ไปเถอะ
ชีวิตประจำวัน เล่นน้ำเสียกกระเดิด เสียกซ้ายเสียกขวา สะเดิดซ้ายสะเดิดขวา ชีวิตของพลายพะอึก สนุกสนานนะครับ วันวัน
ไปรอเฮีย
ไปบอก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  หล่อที่อะไรไปบอกไปบอก ไปไหม
ไปแม่
ไปดิ
ไปแม่มึงโยนอ่ะ
รอที่อะไร
ไปเถอะไอ้เหี้ย
ได้ไหม
ชีวิต เด็กน้อยๆ